สวัสดีครับ goodyk จาก 123Motors ครับ วันนี้เราก็มีรถมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ คือ mclaren MP4 12C นะครับ หรือว่า MP4-12C นะฮะ ชื่อรุ่นแบบ โอ้โห ยาวมาก ๆ ต้องบอกว่า mclaren ตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่ เป็นตัวเปิดตัวสำหรับ mclaren ที่ กลับมาทำรถเป็นของตัวเองอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากหายไปเนิ่นนานตั้งแต่ยุคของ mclaren F1 ตอนนั้นนะครับ ในตอนที่ mclaren ตัวนี้เปิดตัวขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่น่าสนใจแล้วก็ทุกคนน่ะจับตามองเป็นอย่างมากนะครับ ตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทุบทำลายทุกสถิติทุกสนามนะครับ กับรถใน segment เดียวกันนะครับ ตอนนั้นเขาก็จะต้องเรียกว่าเป็นคู่แข่งกับFerrari นะฮะ458 แล้วก็เป็นคู่แข่งกับ Lamborghini นะครับ Gallardo LP 560 นะครับ ซึ่งตอนที่ mclaren ตัวนี้เปิดตัวออกมาบอกได้เลยว่า พูดถึงเรื่องของความเร็วเนี่ย นะครับ ก็คือแซงทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะตอนนั้นนะครับ วันนี้ครับเรามี MP4 12C ตัวนี้มากับสีส้มนะฮะ metallic นะครับเป็นสีเปิดตัวของรถในปีนั้นเลยก็ว่าได้นะครับ พามาดูที่ด้านหน้าก่อนครับ ด้านหน้าของตัวรถนะครับก็ ดีไซน์ supercars นะข้างหน้าก็จะลาดต่ำประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ ต้องบอกว่า gen แรกเนี่ยไฟหน้าของ mclaren เนี่ยคือจะไม่เหมือน mclaren ยุคปัจจุบันตอนนี้ที่ค่อนข้างจะมีความโฉบเฉี่ยวมากมากมากนะฮะแต่ว่าอันนี้ก็มีความสวยงามแบบในลักษณะแบบ หุ่นยนต์หุ่นยนต์เหมือนกันนะดูมองคล้ายๆแบบหน้าตาแบบกันดั้มกันดั้มนิดนึงครับ ด้านหน้านี้ก็จะมี ไฟ LED นะครับ ตรงนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์โลโก้ของ mclaren นะครับซ่อนอยู่ด้านในนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือรุ่นปัจจุบันหลังๆมาเนี่ย mclaren ใช้โลโก้เป็นตัวอักษรแล้วแต่ว่าตัวนี้ MP4 ตัวแรกเนี่ยจะใช้เป็นลักษณะเป็นโลโก้ของ mclaren อย่างนี้อยู่นะครับ ช่องด้านหน้าตัวนี้splitter ก็มากับคาร์บอนไฟเบอร์นะครับทั้งชิ้นรถคันนี้ออปชั่นต้องบอกว่าค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับ ถัดมา คาลิเปอร์นะครับเป็นสีส้ม อันนี้เขาเรียกว่า McLaren Orange นะฮะหรือเป็นสีส้มที่เป็นสีแบบสีของ CI ของเขาอะนะครับ มากับเบรกเซรามิกนะครับคาร์บอนเซรามิกเบรกซึ่ง บอกอีกครั้งหนึ่งว่าก็คือ standard option ของรถ mclaren ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาใส่ใจในเรื่องของการขับขี่นะ ตัวนี้มีนะครับกระจกข้างนะฮะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์จริงๆทั้งชิ้นนะ ไม่ใช่แบบเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ที่เอามาหุ้มเฉยๆนะครับ ตัวนี้ เราก็จะเห็น design element อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจทางด้านตัวข้างของรถนะฮะตอนนี้ตอนที่เขาออกใหม่ๆเขาก็บอกว่าตรงนี้ก็คือเป็นโลโก้ของ mclaren อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะครับ แบ่งช่องดักอากาศออกมาเป็น 2 ช่องใหญ่ๆนะครับ ทางด้านข้างนี้นะครับ ต่อมาครับลาดมาทางด้านท้ายนะครับ เริ่มเห็นสันเห็นเหลี่ยมของด้านท้ายของรถนะครับ ลาดดูดอากาศเข้ามาถึงตรงนี้นะฮะที่เป็นสปอยเลอร์ ซึ่งสปอยเลอร์ตัวนี้นะครับ เป็นระบบ Active Aerodynamic ด้วย ก็คือมีการปรับนะฮะการเคลื่อนไหวนะครับ คือถ้าเกิดใครติดตามตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่า ผ่านจากตรงกระจกรถมาท่านหลังเนี่ยทุกอย่างก็คือเหมือนกับ 650S หรือ 650S หมดนะครับ ไฟด้านท้ายนะฮะต้องบอกนะว่า คือ ดีไซน์นะวันนั้นเนี่ยมันเป็นดีไซน์ที่แปลกมากนะครับในการที่เอาท่อเข้ามาอยู่ ภายในช่วงกันชนนะครับซึ่งการที่ดีไซน์แบบนี้เนี่ยทำให้เรามีพื้นที่ด้านล่างเหลือเยอะ2นะครับทำให้ ระยะของการเดินท่อเนี่ยสั้นนะครับทำให้การไหลเวียนของไอเสียเนี่ยทำมาได้เร็วไฟท้ายจะซ่อนอยู่ในนี้นะ จะซ่อนอยู่ในนี้นะครับส่วนตัวนี้เวลาเราขับความเร็วสูงๆแล้วเบรกมันก็จะตั้งขึ้นมาเขาเรียกว่ามี air brake นะครับเวลาเราต้องใช้ความเร็วที่เท่าไหร่เท่าไหร่กับคันเร่งเท่าไหร่ก็จะปรับเปลี่ยนตามตลอดนะครับซึ่งระบบ Active Aero เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า ไม่มีค่ายไหนมีไม่มีแบรนด์ยี่ห้อไหนมีนะครับมองไปที่ด้านล่างนะครับเนื่องจากว่าเราไม่มี ท่อไอเสียไปอยู่ด้านล่างช่อง diffuser นี้ก็จะใหญ่เป้งเลยแล้วก็สามารถจัดเรียงอากาศได้ค่อนข้างดีนะครับ มองกันขึ้นมาต่อครับที่ด้านบนนะครับ จะเห็นเครื่องยนต์ขุมพลังนะฮะ600แรงม้านะครับสามารถนำไปจูนเพิ่มได้ถึง800 900บอกได้เลยนะฮะเครื่อง McLaren เหนียวมากนะครับอันนี้มาเป็น V8 Twin Turbo 3.8 ลิตรนะครับหรือเครื่องยนต์ 3,800 cc นั่นเองนะครับอันนี้ก็ วางอยู่ใน position ที่เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์วางกลางมาทางด้านหลังนะครับของผู้ขับขี่นะครับทีนี้ ไม่ต้องตกใจไปนะครับคือ performance ของ McLaren เนี่ย ต่อให้เป็นรุ่นแรกนะครับจริงๆมันไม่ได้รถเก่ามากนะฮะรถคันนี้ก็ยังอยู่ใน era ของรถรุ่นปัจจุบันเนี่ยแหละนะครับมีช่วงล่างเป็นระบบ Interlink นะครับที่มีการถ่ายน้ำหนักนะครับเหมือน 650S แล้วก็ 720S แบบเดียวกันเลยนะฮะ ทำให้ ตอนนั้นเขาได้การรีวิวนะครับจาก Top Gear ว่าเป็นรถ supercars ที่ขับได้นุ่มที่สุดในโหมด comfort นะครับนุ่มที่สุดนุ่มกว่าโรลส์รอยซ์ ทีนี้ เดี๋ยวเราพา ทุกคนไปดูด้านในนะครับการเปิดประตูของMcLaren MP4 นะครับมันก็จะมีความ เก๋ไก๋นิดนึงนะเราต้องลูดมืออย่างนี้ครับปึ๊บ แน่ เนี่ยกึ่งอัตโนมัติเลยนะต้องเรียกอย่างนี้ไม่มีปุ่มไม่มีปุ่มนะครับ พอเปิดขึ้นมานะครับประตูก็ลักษณะนี้นะฮะก็คนไทยก็จะเรียกว่าประตูปีกนกนะ butterfly door มั่งอะไรบ้างนะฮะแต่ว่า จะอยู่เป็นเอกลักษณ์ของรถ McLaren ทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับเปิดมาตรงนี้นะเราเห็น detail เล็กๆน้อยๆนะครับเห็นไหมมันมีการดึงอากาศเข้ามาจากช่องลมเพื่อเข้าไปเติมตรงนั้นตรงนี้นะฮะคือรถ McLaren เนี่ยดีไซน์นะครับตรงนี้ ตัวแชสซีทับตรงนี้นะครับ มองไปจะเห็นเลยเห็นไหมว่าเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ในนี้ห้องโดยสารนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งชิ้น รวมไปถึง mudguard ตรงนั้นก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ด้วยเห็นไหมอันนี้รถคันนี้น่าจะมากับคาร์บอนแพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวก็ขออนุญาตนะครับขึ้นไปแนะนำนะในตัวรถด้านในนะครับ รถแบบนี้ไม่ได้ขึ้นยากฮะบอกแล้วนะครับคุณมานั่งพักผ่อนตรงนี้ก่อน นะฮะแล้วค่อยๆขยับเข้าไปอย่างนี้นะครับเตะสองขาเข้ามา ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ อันนี้เราเซตไว้แบบว่าแคบนิดนึง จริงๆนะฮะ headroom ก็จะเยอะครับ รถ McLaren เนี่ยออกแบบมาเลยว่าคุณนั่งสามารถใส่หมวกกันน็อกขับไปที่สนามได้ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ห้องโดยสารหรือ headroom นะฮะพื้นที่ด้านบนเนี่ยจะค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ามาพวงมาลัยก็จะไม่มีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่นนะครับ เพราะว่า คือสังเกตได้เลยว่า McLaren เป็นแบรนด์ที่ไม่เคยใส่ปุ่มอะไร เข้ามาในพวงมาลัยเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ driver เนี่ยโฟกัสนะครับไปกับการขับขี่ มาตรวัดนะครับก็จะเป็นที่เรียกว่าแบบ racing focus นะก็คือใส่มาตรวัดรอบมาตรงกลางนะครับ ความเร็วจะอยู่ด้านล่างนะครับ มี indicator ของเกียร์นะครับ แล้วก็มีโหมดของการขับขี่บอกอยู่ทางด้านข้าง แล้วก็ข้อมูลเฉพาะเท่าที่พอจำเป็นเท่านั้นนะอยากให้ดูความใส่ใจรายละเอียดของ McLaren นะครับ เนี่ยก้านปัดน้ำฝน ผลิตมาจากอลูมิเนียมนะฮะเคาะดูจะได้ยินเสียงนะครับ แต่อลูมิเนียมเนี่ยมันอาจจะมีน้ำหนักที่หนักเกินไปเขาก็เลยเจาะรูขึ้นมาด้วย ให้มันแบบว่าลดน้ำหนักลง ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยมันแบบใช้พลาสติกก็ได้แต่ว่า ไม่ใช่สำหรับ McLaren นะครับ ไม่มีการทำแบบนั้น นะเข้ามาที่ด้านในครับก็จะเห็นช่อง Air Control อยู่นะครับ การควบคุม Infotainment System ก็ทำงานได้จากระบบตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นจอนะฮะ8 นิ้ว แล้วก็ปุ่ม Start จะอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มของการปรับโหมดการขับขี่ลักษณะไม่แตกต่างนะครับภายในเหมือนกันเลยกับ 650S นะครับ ตัวนี้มากับ Carbon Package นะฮะ แล้วก็หนังภายในที่เป็นสี two-tone นะครับ Nappa นะครับ ที่เป็นสีส้มรอยเย็บนะครับ Stitching เป็นสีส้มทั้งหมดนะครับ วันนี้คุณได้ ซื้อรถ supercars ในราคา supercars แต่ว่า ได้ของแบบ hypercar ไปดีกว่า ต้องใช้คำนี้นะครับ เพราะว่าอะไร hypercar คือเป็นรถที่มี construction ที่พิเศษ แล้วก็ความแรงความอะไรที่เหนือกว่ารถ รุ่นอื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้แน่นอนครับ0ถึง100 ต่ำกว่า 4 วินะครับ เป็น 3 วิต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ ความเร็วสูงสุดก็นะครับได้ประมาณ 300 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งไม่แนะนำให้ขับกันนะบนท้องถนนอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่สนใจขับรถเร็วๆนะ ก็มีกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับ track day อะไรเงี้ยก็สามารถนำรถของท่านเนี่ยขับไปสนาม แล้วก็ไปซัดไปซิ่งได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการแนะนำนะครับMP4-12C แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการจะซื้อรถขายรถฝากขายรถนะครับ ยังไงติดต่อมาทางด้านล่างนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ มีทั้ง Line แอด Facebook Message นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ Direct IG นะครับ แล้วก็ทาง Channel YouTube ก็ได้เช่นกันนะครับ วันนี้ผม goodyk ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ